สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง กิจวัตร10 ข้อ 9 การเอาใจใส่ของสงฆ์และกิจสงฆ์ตอนที่ 1
ขอความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน กิจวัตรนะข้อที่ 9 ว่าเรื่องการเอาใจใส่ของสงฆ์และกิจสงฆ์ ก็เป็นหนึ่งในกิจวัตร10ที่พระภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยสืบไป คำว่าสงฆ์ ถ้าเราดูโดยความหมายตามพระธรรมวินัยก็หมายถึงพระภิกษุ มีจำนวนตั้งแต่4รูปขึ้นไป แต่ถ้าเราหมายถึงนะ เอาโดยภาพรวมๆก็คือหมายถึงหมู่คณะของสงฆ์ หรือสงฆ์ทั้งวัดนะ จำนวนพระภิกษุ ทั้งวัดนะก็เรียกว่าสงฆ์ นี่ของสงฆ์ก็คือหมายถึงของที่เป็นของส่วนรวม ของพระพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นเจ้าของก็ไม่ใช่แต่เฉพาะพระภิกษุที่อยู่ในวัดเท่านั้น แต่เป็นสมบัติร่วมกันของพุทธบริษัทสี่นะ ทั้งญาติโยมนะอุบาสกอุบาสิกานะก็เป็นเจ้าของร่วมกัน แต่ผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลโดยตรงนะก็คือพระภิกษุในวัดนั้นนะ ที่จะต้องดูแลของสงฆ์หรือสมบัติส่วนรวมของพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ได้อย่างดี ก็คือว่าจะเอาไปใช้สอยก็ให้เกิดประโยชน์นะต่อส่วนรวมนะแล้วก็บำรุงและดูแลรักษาให้ได้ใช้สอยได้อย่างยาวนาน นี่ถามว่า ของสงฆ์เนี่ย ก็คือสมบัตินะของส่วนรวมเนี่ย ทำไม พระต้องมีสมบัติด้วยบางท่านมีความเข้าใจไม่ถูกต้อง บอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์สอนให้ พระภิกษุสมถะสันโดษนะ พระภิกษุไม่ควรจะมีสมบัติมาก นั่นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแต่เป็นความเข้าใจที่ ยังไม่ครอบคลุม เพราะว่าสมบัติที่เราหมายถึงอันนี้ก็หมายถึงสมบัติส่วนรวมเนี่ย พระพุทธเจ้ากำหนดให้พระภิกษุมีความมักน้อยสันโดษ นั่นคือมีสมบัติส่วนตัวเนี่ยน้อยๆจะมีอัฐบริขารนะผ้าไตรจีวรก็ให้มีแค่ผ้า3ผืน จะมีเกินกว่านั้นก็มีกรอบของพระวินัยเนี่ยควบคุมบังคับอยู่ เพราะฉะนั้นของส่วนตัวพระองค์กำหนดให้มีน้อยๆไม่สะสมไม่มักมากในปัจจัยสี่ทั้งหลาย แต่สมบัติส่วนรวมเนี่ย มีความจำเป็นต้องมีเพื่อ นะกระทำกิจโดยส่วนรวมของพระพุทธศาสนา อย่างเช่นการเทศน์การสอนญาติโยมเนี่ย ชีวิตต้องมีค่าใช้จ่ายนะ เพราะอย่างเช่นเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะ มันก็ต้องกินก็ต้องใช้นะสมบัติเพียงแค่นี้ก็ต้องมีให้กินมีให้ใช้ ญาติโยมนะจะมาฟังเทศน์ฟังธรรม จะมาอยู่กลางแจ้งนะกลางแดดกลางลมนะฝนตกไม่มีที่คุ้มบังเนี่ย ก็คงไม่มีใครมาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือมีก็แต่น้อยนะ ทำให้ถ้าหากว่าจะอนุเคราะห์นะ ให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งก็เกิดเป็นคุณประโยชน์แก่ส่วนรวมนั่นแหละ ก็ต้องมีศาลาการประเรียนนะมีหลังคาที่คุมแดดคุ้มฝนได้ จำนวนมา500นะพื้นที่ก็ต้องรองรับได้500จำนวนญาติโยมมา 1,000 ศาลาก็ต้องขยายให้รองรับได้ 1,000 จะมาหมื่นมาแสนนะก็ต้องรองรับได้เราจะปิดไปปิดที่ปากประตูวัดบอกว่าวันนี้วัดเต็มแล้วนะงดปฏิบัติธรรมนะ ก็คงไม่ใช่วิสัยของลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราตั้งใจว่าเราจะเอาคำสอนเนี่ยไปทำความสว่างให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลก เพราะฉะนั้นสมบัติต่างๆก็เกิดขึ้นมานะ จากประโยชน์ที่จะต้องใช้สอยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่า สมบัติส่วนตัวควรมีให้น้อยแต่สมบัติส่วนรวมเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกพระองค์ ให้มีสำหรับการใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องเหมาะสมดูอย่างวัดพระเชตวัน หรือวัดบุพารามที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางอุบาสิกามหาอุบาสิกาวิสาขาเนี่ย สร้างด้วยทรัพย์เนี่ยหมดไปถ้าเทียบกับในปัจจุบันก็คงเป็นพันพันล้านบาทนะ สร้างวัดให้อยู่มีความโอฬารใหญ่โตมีห้องหับมีศาลา มีที่อยู่อาศัยเสนาสนะเนี่ยมากมายทีเดียวนะจุพระได้เป็นพันพันรูปนะ เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้ทรงห้ามว่ามีสมบัติส่วนรวมเนี่ย มีจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะ ถ้า ต้องมีเพื่อให้เกิดประโยชน์นะแก่ส่วนรวมเนี่ย นะ คนมาร้อยก็ต้องรับให้ได้ทั้งร้อยคนมาล้านก็ต้องรับให้ได้ทั้งล้านนะ นี่คือความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของสงฆ์ ทีนี้สมบัติของสงฆ์เนี่ยถามว่ามีอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่สมบัติที่เคลื่อนที่ได้คือวัตถุสิ่งของนะโต๊ะหมู่บูชาหรือจะเป็น ไมค์เป็นเครื่องเสียง เป็นไม้กวาด เป็นเครื่องอุปกรณ์ทำความสะอาดเสื่ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นจัดว่าเป็น สมบัติของสงฆ์เหมือนกัน ไม่ใช่สมบัติของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในวัด นะ อย่างที่สองก็เป็นสมบัติที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะ ก็คือเป็นเสนาสนะเป็น ที่ดินบ้าง เป็นสิ่งก่อสร้างบ้าง นะจะเป็นศาลาเป็นโบสถ์เป็นวิหารหรือแม้แต่เป็นห้องน้ำ ห้องครัวนะ นี่ก็ถือว่านะเป็นเสนาสนะเป็นสมบัติส่วนรวมของสงฆ์ นะ ประการที่3ก็เป็นพวกสิทธิต่างๆคือบางทีมองไม่เห็นนะว่า ไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันนะไม่ใช่ทั้งวัตถุสิ่งของไม่ใช่ทั้งสิ่งก่อสร้างนะแต่เป็นสิทธิ ที่เกิดขึ้นนะแก่หมู่สงฆ์อย่างเช่น เราจะเดินทางไปถึงที่ไหนเนี่ยที่เราใช้ระบบสาธารณูปโภคนะของรัฐนะ ขึ้นรถเมล์เราก็ไม่ต้องจ่าย หรือจะเดินทางไปเครื่องบิน เขาก็ให้คิดครึ่งราคาอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นสิทธิของสงฆ์ นี่ถือว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูแลรักษาเหมือนกัน หรืออย่าง วัดร้างเนี่ย นะวัดร้างถ้าถามว่าก็ไม่ใช่ที่ดินของพระวัดใดวัดหนึ่งแต่เป็นวัดที่ร้างไปแล้ว คือไม่มีพระภิกษุอาศัยอยู่ แต่ก็ถือว่านี่คือสมบัติส่วนรวมของพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธควรจะร่วมกันดูแล นะ อย่างถ้าวัดร้างร้างก็คือไม่มีพระไปอยู่เราก็ควรจะทำให้วัดร้างเปลี่ยนเป็นวัดรุ่งก็โดยหาพระภิกษุไปอยู่ไม่มีใครบวชแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นแหละ นะปลดเกษียณแล้วก็มาบวชกัน นะแต่มีบางท่านอย่างเช่นที่เคยได้ยินได้ฟัง ผู้ว่าราชการบางจังหวัดใน ทางภาคใต้เนี่ย บอกว่ามีวัดร้างอยู่เนี่ยจะมาทำให้เกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ คือจะเอาไปเช่า ให้เช่าไปทำมาหากินกันเนี่ย ก็เป็นการคิดในแง่เดียว คือคิดในแง่ของเศรษฐกิจที่บังเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคิดอีกแง่หนึ่งถ้ามันวัดร้างวัดมันร้างก็คือมีพระภิกษุอยู่ ถ้าท่านนะ ส่งเสริมให้เกิดการบวชนะ มีกุลบุตรมาบวชมากขึ้น แล้วเขากุลบุตรที่มีศรัทธาเลื่อมใสอยากจะบำเพ็ญสมณธรรมต่อเนี่ยก็เอาไปอยู่ที่วัดร้างซะ วัดร้างก็กลายเป็นวัดไม่ร้างซะแล้วนะ นี่ก็สามารถจะเกิดประโยชน์มากกว่า ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเสียอีก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อมีพระที่เป็นต้นบุญต้นแบบในชุมชนเนี่ย เกิดขึ้นสักคนหนึ่ง ได้ทำหน้าที่ครูสอนศีลธรรม นะเป็นหลักเป็นแบบอย่างเป็นครูสอนศีลธรรมให้แก่คนในสังคม จะลดปัญหาในสังคมไปอีกมากมายทีเดียว นะ บางทีเนี่ยประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเทียบไม่ได้เลยกับเศษเสี้ยวนิดเดียวนะ กับความดีงามที่จะบังเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิต่างๆนะแม้แต่เรื่องของวัดร้างก็ตามเรื่องของสิทธิที่รัฐบาลให้แก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ นี้เป็นสิ่งที่เป็นสมบัติส่วนรวม ของพระพุทธศาสนาร่วมกัน ที่ชาวพุทธจะต้องร่วมกันดูแลรักษาให้ดีเอาใจใส่นะดูแลโดยเฉพาะพระภิกษุที่เป็นเจ้าของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายนะให้เป็นผู้ดูแลโดยตรงเนี่ย ก็ยิ่งจะต้องเอาใจใส่มากกว่านะญาติโยมนะ ให้การบริหารของสงฆ์เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์กำหนด รูปแบบไว้อย่างไร เนื่องจากว่าการบริหารของสงฆ์เนี่ยนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กำหนดผู้ดูแลเอาไว้ ข้าวของที่เป็นของส่วนตัว ก็มีกรอบนะวางระเบียบไว้ว่าให้มีได้เท่านั้นเท่านี้ ไม่สะสม แต่อะไรที่เกินกว่านะ ที่มีเป็นลาภที่เกิดขึ้นมาเกินกว่าที่กำหนดในพระธรรมวินัย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็กำหนดว่าให้สละซะ สละเข้ามาเป็นของส่วนกลางนะ เช่นสบงจีวรผ้าผ่อนสังฆาตินะบาตรอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เกินกว่าที่เราจะต้องใช้สอยและเกินกว่าความจำเป็น ก็สละเข้ามาเป็นส่วนกลางซะ แล้วก็ตั้งผู้ดูแลนะผู้ดูแลคลังจีวรผู้ดูแลคลังอุปกรณ์ข้าวของอัฐบริขารนะ ของเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นของส่วนกลาง แล้วภิกษุรูปใดที่มีความอัตคัดขาดแคลน นะจีวรเปื่อยขาดนะแล้วก็ยังไม่มีลาภคือไม่มีเจ้าภาพญาติโยมมาถวายก็สามารถไปเบิกใช้ได้นะจากกองกลาง นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอยู่กันอย่างนี้เนี่ยก็อยู่ในสถานภาพของการแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะ เกิดเป็นสาธารณโภคีร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สังคมของพระภิกษุในพระพุทธศาสนาจึงอยู่กันร่วมกันอย่างผาสุกเพราะว่าภิกษุผู้มีลาภมาก ก็ไม่สะสมไม่มีภาระ เกี่ยวเรื่องข้าวของที่จะต้องดูแล ภิกษุผู้มีความอัตคัดขาดแคลนนะมีลาภน้อยก็มีสิ่งของให้ใช้สอยจากการเบิกจากกองกลางไป อันนี้เป็นสังคมนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์กำหนดนะมาตรฐานของการดำรงชีพเอาไว้ ทำให้หมู่สงฆ์นะอยู่กันด้วยความสมัครสมานสามัคคี มีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ของส่วนเกินเอาเข้าส่วนกลางนะแล้วเราก็มาเบิกใช้แต่เท่าที่จำเป็นไปนะ นี่คือหลักของการบริหารของสงฆ์ นี้ ก็มีหลักธรรมที่จะเป็นข้อคิด นะเตือนใจเกี่ยวเรื่องของการดูแลของสงฆ์ มีธรรมะบทหนึ่งนะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้เนี่ยก็คือ เหตุที่ทำให้ตระกูลเนี่ยล่มจม คือตระกูลแม้จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมาก แต่ถ้าดูเบาแล้วก็ไม่ปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ให้เหมาะสมนะ ก็จะถึงคราวล่มจมได้ในไม่ช้าเลย ที่พระเจ้า บอกว่าจะเป็นเหตุแห่งความล่มจมก็มีอยู่5เรื่องด้วยกัน ข้อที่1ก็คือของหายไม่หา ข้อที่2ของเสียไม่ซ่อม3ก็ใช้ของไม่รู้จักประมาณ4ตั้งคนพาลเป็นผู้ดูแลนะข้าวของนั้นนะ ของหายไม่หาของเสียไม่ซ่อมใช้ของไม่รู้จักประมาณตั้งคนพาลเป็นหัวหน้า5เรื่องนี้นี่ ทั้ง4เรื่องนี้นะก็จะเป็นเหตุแห่งความล่มจมนะของตระกูลแม้มีทรัพย์สมบัติมีความยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ในหมู่สงฆ์ก็เหมือนกัน การที่เราจะดูแลของสงฆ์เนี่ยทั้ง4ข้อนี้ นะ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเอาจำไว้แล้วก็ปฏิบัตินะ ให้ถูกต้อง อย่างเช่นของหายไม่หา ถ้าของมันหาย แล้วเราก็ไม่ใส่ใจ ไปหาเนี่ย มีความรู้สึกนึกคิดว่าเดี๋ยวก็ได้มา บางทีได้มาโดยง่าย เดี๋ยวก็มีญาติโยมมาถวายเดี๋ยวไปบอกบุญก็ได้มา หายไปไม่เป็นไรหรอก ก็จะเป็นการเพาะนิสัย ความมักง่ายความไม่เอาใจใส่ในข้าวของความไม่เห็นคุณค่า นะของในสิ่งของที่มีอยู่ เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มาทุกอย่างเนี่ย ถ้าจะเอาตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็คือเกิดขึ้นเพราะบุญของเรา นะ เรามีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะ เพราะบุญทั้งนั้นนะบุญที่เราสั่งสมเอาไว้ ถ้าว่าไม่ดูแลทรัพย์สมบัติให้ดี นะก็เป็นการใช้บุญนะ ไม่ ใช้บุญอย่างไม่ถูกต้องนะ วันนี้ก็ขอจบธรรมบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน